สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีแฟนเพจอาร์ทธนกรหมอลำใจเกินร้อยนะครับ ตอนนี้ แม่นมอาร์ตแล้วก็ ซอยวิทย์ แล้วก็บ่าวอาร์ต ฉายาก็คือ
ส่ง
ทรง เสริม
บ่เคยเว้าให้คนผิดกันพี่น้องเว้าให้แต่คนได้กัน
มาฮอ ดสนามบินร้อยเอ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็รอท่านประธาน
ประธานบริษัท
รอพี่บอยศิริชัยนะครับ ลงเครื่อง จอดเทียบชานชาลาติ บ่แม่นลงเครื่องจอด
โอ้ยเรามาเราบ่หิวเราบ่กินดอกกินเหมือนโลดอาตาชัย
สนามบินนะครับ เพื่อที่จะไปงานต่อที่อำเภอหยังกับพี่วิทย์มานี่
แล้วอิ่มแล้ว อำเภอโพนทอง
โพนทองบ้านหยัง
บ่รู้บ่ทันได้เบิ่งฮอดคิว
เดี๋ยวเราไปเบิ่งในเพจกันแล้วกันเนาะพี่น้องเด้อ นะครับอำเภ
มื้อหน้าบ่กินข้าวมื้อนี้เสียข่อยแล้วอิ่มมาแต่กรุงเทพแล้ว
อโพนทองนะครับ ตอนนี้ก็รอ อาจารย์ชัยก็ได้ข้าวผัดเซเว่นอาหารง่ายๆนะครับ
ข้าวผัดก็ข่อยไปซื้อมาบางหันล่ะ
ข้าวผัดง่ายๆกินแบบง่ายๆนะครับ กินง่ายอยู่ง่าย
บ่แม่นพี่น้องไปฮอดบ่ฮู้ว่าสิมีหยังกินบ่นั่นแหม
เราก็ต้อง ตุนไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าจากสนามบินไปบ้านงานก็ประมาณ50-60โล ประมาณ60โลได้นะครับ ก็เดินทางชั่วโมงหนึ่งก็สั่วสิฮอดงานเนาะหากอ้ายหิวก็ เราก็ซื้อของตุนไว้แล้ว มื้อนี้เพิ่นไป เขาเอิ้นว่าหยังอาร์ต อันโปรดิวเซอร์บ่
ไปเป็นโปรดิวเซอร์
ไปเป็นผู้อำนวยการควบคุม นะครับ บันทึก เสียง ให้ อาจสิว่าแฟนเขาเจ้าก็สิว่าไม่ใช่แฟนค่ะ ต้องใช้คำว่าเมีย
เมีย ให้เมีย
เออเนาะให้เมีย
มันจั่งถูกใจเพิ่น
<laughs> เนาะคือสิถูกใจพี่น้องสุขุสุคน นะครับ เออแล้วอีกอันนึงเห็นบ่ฝากไปถึงแฟนคลับที่มักอ่อนอวนอาหารมักจับมือมักเต้นเนาะ บอสเพิ่นให้จับมือเพิ่นบ่มีเงินเพิ่นก็ให้จับมืออยู่เด้อพี่น้องแต่ว่า อันผู้ใดมักดึงนั่น ฝากแหน่เด้อว่าอย่าดึงเด้ออย่าดึงอย่าหยิกเห็นบ่เมื่อคืนจนว่ามือบาด
มือบาดก็เซาตั่ว
มือเลาบาดเดะ
เลาเซาแล้วเลาไปกรุงเทพ
อ๋อ
บูลลี่พี่อ้าย
<laughs> อันนี้คือช่วงแกงมันบ่เนี่ย
เออ
โอเคครับพี่น้องคันมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดแชร์แล้วก็เบิ่งให้แหน่เด้อ
เจ้าบอกเจ้าก็กูแค่เบิ่งไงพี่น้องเบิ่งให้เล่าแน่
เออ เบิ่งให้แหน่เด้อพี่น้องเบิ่งให้แม่นมแหน่เด้อไปแล้วจ้า
พอเราได้เงิน